นี่จ้าห่อหมก
ถ้าขายก็ขายห่อละยี่สิบบาท
ถ้าขายขายห่อละยี่สิบบาทแต่วันนี้ไม่ขาย
ไม่พอกันกินดอก
แต่ถ้าใครหิวน่ะสั่งจองมาได้เด้อเดี๋ยวจะให้ยายทำ
ถ้าใครหิวก็สั่งจองมาเดี๋ยวให้ยายเอ้ยเดี๋ยวสิห่อ
ห่อละยี่สิบบาทได้ห่อยางใหญ่
ทำห่อหมกหน่อไม้หน่อหมกปลา
เออ หน่อหมกปลาดุก
ห่อหมกปลาดุกหน่อไม้
วันนี้ทำหน่อหมก หน่อไม้จ้าเครื่องปรุง
อืมนี่เครื่องปรุง
พริกแกงจะใส่อะไรดังยาย
ก็ใส่สามหัวกระชายแล้วก็ใส่กระเทียมใส่มะกรูด
อ่า พริกแกง
แล้วก็ใส่พริกหอม
ตำพริกแกงใส่เนื้อปลาจ้ะทุกคน
แล้วก็ใส่เนื้อปลา แล้วก็ มักเนื้อปลาไว้ สักสามสิบนาที
อืม
ให้มันเข้าเนื้อปลาที่ยังเขามักไก่ทอดนั่นแหละ
อืม
ที่ก็เอาไอ้หน่อไม้ลง
ห่อหมกวันนี้ห่อหมกหน่อไม้กับปลาดุกด้วยทุกคน
ห่อหมกหน่อไม้กับปลาดุกเด้อนี่
อืม
หน่อไม้แซ่บแซ่บ ใส่หน่อไม้หมดนี่นะ
ใส่หมดแหละ
โอ้กินไงหมด
ไม่หมดก็ห่อหมกหม้ออีกก็ได้เด้
เด้อหน่อไม้อร่อยอร่อยเด้หอมละมุน
อืม ห่อหมกหน่อไม้ใส่ปลาดุกจ้ะทุกคนวันนี้
อืม
พริกแกงก็มีกระชาย
อร่อย อืมนี่ใส่กะทิ
เนื้อกะทิด้วยพริกแกงก็มีพริกกระเทียมกระชายหัวข่าตะไคร้
กะทิก็ไม่ใช่กะทิมะพร้าวหรอกไอ้กะทิเอกกลอง
ตำพริกแกงคลุกลงไปในเนื้อปลาจ้าปลาดุกแล้วก็นี่
เออ เออ
พอแต่คลุกพริกแกงลงในเนื้อปลาดุกเสร็จแล้วก็มาเอาหน่อไม้ใส่แล้วก็ใส่กะทิจ้า ใส่แป้ง ใส่แป้งยาย แป้งใส่ได้อันนี้
ใส่เลยใส่เลย
นี่ใส่กะทิสองขวด เพราะว่า ไอ้ของของของเองมันเยอะนะหน่อไม้ก็เยอะปลาก็เยอะแป้งก็เยอะแล้วก็ใส่ น้ำยานางได้จ้ะทุกคนมันจะได้อร่อย
นี่ใบน้ำยานาง
อืม แล้วก็มีใบตองมีนี่ใบยอ ใบยองามงามย้ายใหญ่นี่ ใบยอก็บ้าน
ต้องยกน้ำปลาอีก
แล้วก็ใบนางรักคน
แล้วนั่งนักเข้าไว้ใส่
ใส่หัวมัน
ใส่บนไอ้นั่นมัน นี่น้ำปลา
อืม
อันนี้ผงชูรส
ใส่ไป ห่อหมกปลาดุกใส่หน่อไม้อ้วรั่วอ้วรั่วทุกคน
นี่ผงชูรส
แซ่บหลายด้วยทั่ว
แล้วก็
คน
แล้วก็คนให้ให้ทั่ว
ยกคืนคนให้ดู ให้เอฟซีดูดิเออเต็มกระมังเลยทุกคนเอ้ย
อืม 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 อืม
แซ่บหลายแล้ววันนี้ท้องร่องแล้วโคโกกแล้วทุกคนเอ้ยยังมีทุกข์ในท้องร่องแล้ว
มันอร่อยแต่ตำพริก
ใส่แป้งน้อยๆได้ทุกคนจะไม่ชอบแป้งหลายจะชอบแป้งน้อยๆ
ที่นี่ มันอร่อยแต่ยายตำพริกงูน
<laughs>
แต่ยาย แดงตำพริกงูน
อืม
แล้วลูกสาวก็เรียกแต่คุณนาย
อืมคุณนายแดง
คุณนายแดงก็ว่า
ไม่ชอบใส่แป้งเยอะมันไม่ลอยใช้ถ้าเองมีหน่อไม้หลายนะใส่หน่อไม้ไปเลยดูนู่น
นี่ปลาก็เยอะเยอะๆว่าแต่หน่อไม้ยายหลายมันนี่ปลาหลายกว่าหน่อไม้อีกคุณ
อืม หัวรั่วเลยยก
โอ้ย
ตะแกรงดูนี่ เต็มกระมังเลยวันนี้
น่ากินไหมอย่างนี้แหละ
อืม
อืม
อร่อยคักเลยเนาะ
พอดีเลย
อืม
ไม่ใช่ชอบเค็มก็ยังหน่อย
อืมเขาก็ใส่น้ำปลาเยอะนะ
นี่ใส่ใบยอใส่ใบยอ ใส่ใบยอ ห่อหมกใส่ใบยอ เออหัวมันหลายแต่
เดี๋ยวก็ตั้งหลายตัว
นี่วิธีห่อแล้ว โอ้ หาว่าแต่หน่อไม้หลายไปก็เห็ดปลาทำไม
ปลาหลายกว่าหน่อไม้
โอ้ ใครเห็นก็ หิวเลย
อืมทุกคนจะห่อหมก
เออ
มาห่อหมกกันจ้าที่นี่ ใส่ใบตองสองแผ่น
อืม
อันนี้พิเศษนะ
อืม
ภูเขาเออ
เดี๋ยวลูกเคยมากอะ
อืม
ไอ้ ไอ้น้อยไอ้น้อยห่อเองนี่ว่ะหาว่าเมีย
โอ้ยยังอร่อยคือกันนั่นแหละ
หาว่าเมียห่อเลย อืม
เด้อทุกคน
ที่ ที่แม่ยายก็จะโพสว่าอีนางนี่มันคนห่อห่ออร่อยอร่อย
โอ้ ยหามเอ้ยเอาใหม่ฉันลืมใส่ใบโย
มันก็ มันก็ห่ออร่อยอร่อยของมันได้อีนางอ่าเด้ นี่แม่นั่น ตะไคร้มาตัดหมอยโอ้ยลืมตัดออกเด้อ ตัดหนวดไม่ตรงชิคนจะลิ้นพูดไปทั่วเลยเอ้า ไม่ลืมมันแต่ใส่นี่
นาน
อีนางลืมใส่ใบยอแม่ก็ลืมใส่
แม่ลืมใส่นางรัก
ลืมใส่นางรักอ๋อ เฮ้ยไม่ได้รอก็นางรักหรอก
อร่อยพูดเลย
โอ้
ใส่นางรักไปจืบทุกคนน้ำหน้าค้อนค้อนคัด
อร่อยคัก อร่อยคักอ๋อ
ห่อจ้าห่อใหญ่ๆนี่แหละจะได้อิ่ม
อร่อยคัก อ๋อ นี่ใส่ใบนางรัก
หิวหลายวันแล้วทุกคนแต่ว่าไม่มีหน่อไม้
ใส่ใบนางรักตัวนี้ นี่ปู
แล้วได้หน่อไม้มาแล้วก็เลยห่อ
ใส่หน่อไม้ทั้งปู โอ้ยใส่ใบนางรักอ๋อ โอ้ยายพูดว่า
ใหญ่ดอก ก็ไม่เท
ใบตอง ใบตองไม่หลับนี่ ถ้าห่อใหญ่ใบตองมันก็ไม่หลับ
โอ้
แกะออกมา พดแกะออกมาเนี่ย
เดี๋ยวยังจับอยู่นี่
ถ้าน้ำริ้วมันก็โหเรียอย่างนี้ นี่ไปข้างให้เข็นที่มันจะได้ห่อง่ายว่ะ
นี่จ้า กระตักน้ำใส่ปุนๆไปบ้า
ยอกอ่อนนะรวยรวย ยังไปกินเลยก็ว่าอร่อยเลยน่ะ โอ้ขี้คุยคักเลยนี่
น้ำมันแล้วค่อยเอาไปข้างใส่หม้อกินข้าวด้วยนี่นี่อยู่เขา
โอ้ยรู้ว่ามันใหญ่เถอะ ปูมันชอบหัว หาว่าดอกชอบหัวอีก หัวปลานิลเพิ่นก็ชอบ
พวกทุกอย่างที่เป็นหัว ถ่ายเสร็จก่อนกด อืมสี่ห่อแล้ว เดี๋ยวห่อให้เต็มตักซึ่งหนึ่งก็เอาไปหนึ่ง เอาใบตองสองแผ่นวิธีการห่อหมกเอาใบตองสองแผ่นซ้อนกันแล้วก็ใส่ใบยอ
โว้ยนี่หัวไหนสองหัว
ใบยอใส่สองแผ่นทุกคน ใส่ใบยอสองแผ่นแล้วก็ตัก
อืมอันนี้ อันนี้สองหัวแมว
<laughs> เลือกเอาที่ เอาหัวปลากับหางปลา <laughs> หัวปลาน่ะใส่ไปด้วยกันแล้วมันจะได้แต่หัว แต่หางก็ต้องเลือกตอนอีกตักเองก็ต้องเลือกหางกับตัวกับหัวใส่ ใส่ข้ากันไปจ้าแล้วก็หน่อไม้
อันนี้ หัวมันคือหลายแถไอ้น่ะ
ใส่หน่อไม้จ้าแล้วก็แป้งใส่ทั้งบน ก็ใส่ใบนางรักจ้าใส่นางรักทั้งบนแบบนี้ ห่อหมกวันนี้กินข้าวหมดโมเท่เลยวันนี้กินข้าวสามเวลาเท่เลยวันนี้
เพราะนั้นมันก็มาลด
ตอนนั้นก็ว่าลดน้ำหนักในวันนี้ไม่ลดดอกเด้อ
ที่ก็ จะทำแต่ของอร่อยลดไงได้ที่นี่เจ้าประคุณ
อืม <laughs> ขอบคุณเอ้ย
เพราะว่าฉันนี่ลด
แล้วก็จับใบตองขึ้นมาสองอันแล้วก็จับหลังมาอย่างงี้
เพราะว่าฉันนี่ลดแท้แหละ ฉันกินข้าวแค่ สองชลพี
นี่
กินหลายไม่ได้
พอห่อได้อย่างงี้แล้วก็ เอาเขาเรียกตัวคัดจ้ะนี่ทำ ใบตองตัวคัดมันเอายาวๆจักหน่อยเด้อใบตองคัด แบบนี้จ้า แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันขัดไว้จ้า นี่คัดไว้ทั้งบนนี่ นี่จ้าห่อหมก
ถ้าขายก็ขายห่อละยี่สิบบาท
ถ้าขายขายห่อละยี่สิบบาทแต่วันนี้ไม่ขาย
ไม่พอกันกินดอก
แต่ถ้าใครหิวน่ะสั่งจองมาได้เด้อเดี๋ยวจะให้ยายทำ
ถ้าใครหิวก็สั่งจองมาเดี๋ยวให้ยายเอ้ยเดี๋ยวที่ห่อ
ห่อละยี่สิบบาทได้ห่อยางใหญ่ นี่ประมาณนี้เลยเด้อ